วันนี้จะมาอัปเดตข่าวในเกม captaintsubasa Dream Team กันนะครับ ได้มีการประกาศตู้สุ่มกาชาใหม่เข้ามาอีก 3 ตู้นะครับ ตู้สุ่มกาชาตู้แรกก็คือผู้เล่นระดับโลกกาชาปองฟุตบอลทีมชาติเยอรมัน ผู้เล่นใหม่สวมชุดยูนิฟอร์มทางการฟุตบอลทีมชาติเยอรมันนะครับ ระยะเวลาของกิจกรรมก็คือ 15-29 ธันวาคมนี้ ตู้สุ่มกาชานี้การันตีผู้เล่นใหม่ 1 คนในสเต็ปที่ 6 นะครับ ส่วนตู้ที่ 2 ก็คือสู้เขาเหล่านักรบสีน้ำเงินกาชาปองฟุตบอลทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ ระยะเวลาของกิจกรรมก็คือ 15-31 ธันวาคมนี้ ตู้นี้เมื่อหมุนกาชาปอง 10 ผู้เล่น 3 ครั้งต่อไปการันตี SSR 1 คนนะครับ ตู้สุ่มกาชาตู้ที่ 3 ก็คือตู้ฉลองครบรอบ 6 ปีทั่วโลก สู้เขาเหล่านักรบสีน้ำเงินกาชาปองฟุตบอลทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ ผู้เล่นใหม่สวมชุดยูนิฟอร์มทางการฟุตบอลทีมชาติญี่ปุ่นด้วยนะครับ ระยะเวลาของกิจกรรมก็คือ 18 ธันวาคมจนถึง 1 มกราคม ตู้นี้มีการการันตีผู้เล่นใหม่ 1 คนในสเต็ปที่ 6 ด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย อย่างเช่นกาชาปอง 10 ผู้เล่นฟรีฉลองครบรอบ 6 ปีทั่วโลก ซีนาริโอประจำวันเฟส 2 ฉลองครบรอบ 6 ปีทั่วโลก ล็อกอินโบนัสเฟส 2 ฉลองครบรอบ 6 ปีทั่วโลก ซึ่งจะได้รับดรีมบอลสูงสุด 150 ดรีมบอล นอกจากนี้ก็ยังจะได้รับไอเทมสุดหรูด้วยนะครับ ปิดท้ายด้วยภารกิจอีเวนต์เฟส 2 ฉลองครบรอบ 6 ปีทั่วโลกนะครับ กิจกรรมของแถมแจกกันเยอะขนาดนี้เพื่อนๆก็เตรียมโหลดเกมแล้วก็ไปสุ่มกาชากันเลยนะครับ